อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องกราฟการเคลื่อนที่นะครับ คำถามคือกราฟ ใดคือของวัตถุที่โยนขึ้นในแนวดิ่งแล้วตกลงมาสู่พื้นนะครับการเคลื่อนที่ของวัตถุมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วกลับลงมาที่เดิมนะครับ ดังนั้น ครึ่งหนึ่งของกราฟนะครับจะต้องจุดนี้นักเรียนทราบดีแล้วใช่ไหมครับว่าความเร็ว ตรงนี้เท่ากับศูนย์นะครับ อ่าตอนแรกเวลาเราโยนความเร็วจะ มากที่สุดใช่ไหมครับ นี้มากนะครับขึ้นไปความเร็วจะลดลงเป็นศูนย์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะครับ จนมากเหมือนกันนะครับ แล้วควรจะติดลบด้วยนะครับเพราะว่าทิศทางของ ความเร็วนะครับสวนทางนะครับแสดงว่าต้องมีกราฟที่ติดลบนะครับ ก็คือก็จะมีกราฟเดียวด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับอย่างกอไก่เนี่ยไม่ใช่เลยนะครับจุดครึ่งหนึ่งของกราฟจะต้องมาที่ศูนย์ก็คือแปลว่า ตอนแรกมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมมากที่สุดนะครับค่อยความเร็วลดลงจุ๊บจนความเร็วเป็นศูนย์แปลว่าถึงจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นความเร็วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนตกพื้นนะครับ แต่ว่ามีทิศทางที่ตรงกันข้ามนะครับแสดงว่า เคลื่อนที่กลับทางนะครับ ตอบคอควายนะครับ